บ่าวสุริยนต์อีสานบ้านดอนสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวสุริยนต์กับสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับวันนี้ วันนี้บ่าวสุริยนต์ได้บักหอยเชอรี่มาครับผม หอยเชอรี่สดๆครับนี่ครับพี่น้องบักหอยเชอรี่ครับ นี่ครับหอยเชอรี่ครับ ในถังนี่ครับ กับในหม้อนะครับนี่ นี่ สดๆเลยครับนี่ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเมนูหยังกะ ติดตามมือเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามครับ นี่ครับพี่น้องขั้นตอนแรกเขาก็ดังไฟขึ้นต้มหอยกันเด้อครับ นี่ครับ การต้มหอยนี่ อย่าใส่น้ำหลายเด้อครับพี่น้องเด้อ เพราะน้ำมันสิออกจากตัวหอยเองเนาะครับเนาะใส่น้ำนิดเดียวเด้อครับเด้อ ก็ปิดฝาหม้อไว้ครับ รอให้มันสุก สุกก็อย่าให้มันสุกหลายนะครับ สุกนิดเดียวเพราะเพราะว่าเฮาสิไปแกะเอาหัวมัน แต่หัวมันเนาะครับเนาะ ครับ ติดตามนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง หอยเฮาก็สุกได้ที่แล้วครับนี่ พอแล้วครับซ้ำนี้ครับเดี๋ยวสิ เอาไปแกะเอาหัวด้วยครับบัดนี้ บดบัวๆเลยคุณ
แม่อีผู้
อืม
มีตุ้มมันบ่
นี่ครับพี่น้องแกะบักหอยแล้วครับนี่ นี่ครับผู้แกะครับแจ็คกี้เขาแล้วครับนี่
สวัสดีครับ โอ้ยหอยกันอันโคตรเลย ฮ้อนฮ้อนกับฮ้อน
เป็นดา
กูดาวหน่วยใหญ่อะโอ้ยอยากบาทเดี๋ยวนอนก่อน
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ไส้ครับครับ
หอยหอยเนาะเฮ็ดหยังกินก็แซ่บเบิ่งแต่หอยมันแซ่บเบิดละหอยอ่ะ
เพิ่น
อันอันนี้ไอ้เล็กเขาด้วยครับแบบ
หอยใส่คือไปกินแบบนั้นเหรอ
แนะนำครับ นี่ครับแก้วกับเซล คุณครับไอเล็กเขาอยู่ทางในครับกำลังเฮ็ดเขาอยู่ครับคุณ
อีกเมนูอีกเมนูตัวเราเห็นอีกเมนูหนึ่งอยู่
อันนี้สิ
อ่า
เอาไปย่างด้วยครับนี่บอกหอยนี่ครับ
แล้วบ่ได้หรอก อืม
มันหยาบอย่าง
แกะแกะ ครับพี่น้องครับ นี่หอยเฮากับล่างแล้วครับนี่ ล้างทำความสะอาดแล้วครับเอาตาเอามันเอาตาออกน้ำเด้อครับตาตาหอยสิ เอาตาออกน้ำตามันเพิ่นว่ามีพิษครับ แล้วสิปรุงแล้วครับบัดนี้ มันปรุงเข้ากับนี่ครับกระเทียมนี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับกระเทียมครับ ชูรสครับ ปรุงตามใจชอบเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมักรสใด รสรสดี ใส่พริกป่นน้ำครับ พริกป่นนี่ สิเผ็ดก็พริกไทยอยู่ครับนี่ สูตรที่ต้องใส่พริกป่นครับ น้ำมันหอยครับ โอ้ย คนให้มันเข้ากันครับ จะฝากให้เชี่ยมเลยด้วยครับ ไม่ได้กินบ่ได้ นี่ครับพี่น้อง วันนี้ก็เสียไปเสียบไม้ด้วยครับนี่เสียบไม้เสียบไม้ผมไปย่างแล้วครับเนาะ ครับ เบิ่งตอนย่างกันอีกนะครับเนาะไป นี่ครับพี่น้องขั้นตอนการเสียบครับ แต่ขนาดท่านนั้นได้ย่างก็เป็นตาแซ่บแล้วครับนี่ คน คนเสียบนี่ก็สั่งตรงมาจากเยอรมันนะครับนี่
เกาหลีจ้าพอ
<laughs> เกาหลีบ่
ขี้เมียงพร้อม
ครับ เสียบแล้วเข้าไฟไปย่างแล้วครับแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้อง สุกแล้วครับนี่เฮ้ย เหลืองอีหุยเลยครับ น่ากินบ่ครับ ไปครับไปกินกันครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้องสุกแล้วครับนี่ เอ้ยกินกันครับบัดนี้ครับ
เพิ่มแล้ว
เริ่มแล้วหุ่นบรรยากาศในวง
โอ้ยเสียดายเยอะเนาะ เสียดายถอนแขวเจ้า
โอ
ยำบ่ขาด้
ยคืองอบังบังสิล่ะ
ยาบบ่
หยับ
บ้านคืองอแห้ง
ฟิล์มดูฟิล์ม
ต้องหาหัวที่มันจะยำนี่ช่วงนี้
ในขาวๆนะ
นี่พอดี
นี่ไม่นี่ไม่นี่
อืม
มันเหนียวเงินหัวหน่อยเหมือนกินหัวใหญ่จะ
อ่าแซ่
นี่นี่นี่
เป็นหยัง
บจุบแล้วนะ
ไม่นี่
หัวเหนียว
นี่ไม่ไม่นี่นี่
มันต้องคุยกันครับนี่
ตำบักทั่วเนาะ
มันใหม่ๆจักหน่อยนี้
ตำบักทั่วในจักหน่อยหนึ่ง เออบักเอิกจักหน่อยหนึ่ง
ลงมาแล้วบ่
นี่นี่นี่เอาเอานี่แก้มนี่
หมดแล้ว ให้แม่โน่สองไม่สามไม่
อืม
อืมนี่แล้วกัน
โอ้ย
พอดีป่ะ
เป็นพวกนี้
ฟิล์มจับไม้ไปดูฟิล์ม
มันมันนัว
อืม
โอ้ที่จริงข้าวปลาแดกจังหน่อยเนาะคือจะคักเนาะ
อืม
ถ้าหมาลายเป็นไง
ลืมลืมลืม
ถ้าปลาแดกมันจะหอมห่วยห่วยเลย
อืมเอาเลย
ข้าวเลยยำ
ไอ้ดักจะกินคักอะไรปานนั้นเหรอไม่เห็นคนอื่นกินเลยครับ เพื่อ เพื่อเราเขาเล่นเอาหมดเลยทุกอย่างเลย
อืม แซ่บเนาะ ใกล้กันเนี่ย
อ๋อ นี่เนี่ยนี่กินอยู่เห็นไหมบักเอิกก็ได้เออเอิกหน้าเอิกหลังเนาะ
พ่อกับลูก
เงินมัน
หน้าเพื่อนมาไหนวะข้าง
หนามันคืออยู่
หน้ามันก็วอ
แต่ว่าเหลือเหลืออย่างเดียว มันเอามาบังไว้ซื่อ
ว่าๆเป็นหน้าผากขึ้นแม่นบ่
ถ้ามันเปิดหน้าผาก
มันนี่ก็ผม
หน้าผากบ่ซ้ำพอ
ลูกไผ่สิบ้าน
ลูกใครลูกใครลูกเมีย
มันหน้าผากมันบ่ทันซ้ำพอดอก
บ่ซ้ำน่ะเบิ่ง
อืมแม่นโอ้ยผมดกปกไหล
นอกฟิล์ม หมกหน่อไม้กับวีด้วยครับพี่น้องมัน
สูบหน่อไม้
ตำเอิกอันนั้นตำเอิกครับอันนั้น
นี่
ตำเอิกอันนั้น
บักแซว แต่หัวเว้นไปละ ตำบักทั่วเบิดแล้วล่ะครับ
ตำเอิกห่วย
เดี๋ยวจะบักเอิกมั้งบ่ บักเอิกภาษาไทยเอิ้นหยัง
เกลือเกี้ยโอ้ยเจ้า
เอา
ไอ้หน้าอก
ฮะ
ไอ้หน้าอก
ไอ้หน้าอกโอ้
ว้าวไป
เอ้าเนาะบักเอิกเนาะ บักนี่ก็คือผู้ชายเอิกนี่
ว่ามันมะเขือขนบ่
อ้าวคุณพูดไม่ไม่สุภาพเลย
แต่ว่าเขาก็เออนั่นน่ะก็เขาก็ต้องพูดให้มันสุภาพว่า ไอ้หน้าอก
เออถูกต้องครับเยี่ยมมากเลย
เอิ้นหมากเอิก
ข้าราชการต้องพูดอย่างนี้เลยครับ
นั่นแหละ
ถูกต้องมากเลย
จะไปเรียกว่าบักเอิกเนี่ยไม่ได้นะต้องไอ้หน้าอก
มันไม่ใช่ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ
บักแซว
บ่ได้บักเจ้ากัน อ่ามัน
ครับพี่น้อง
ตัวตัวในแพ้สิบินออก
แซ่บไปรีครับ
เดี๋ยวเนี่ยนั่นแหละนั่นคือมีอีกคนละหัง
แต่บ่ได้เฮ็ดแก้วเนาะ
เขาได้มาใกล้กันนะ
อันเฮ็ดแก้วอันเฮ็ดแก้วอยู่บ่ได้เฮ็ด
ปีว่ามันเน่าทำไมดอกแล้วบ่ตัดออก
ต้องไปซ้อมบ่บ่บ่เดี๋ยววันเสาร์นี่คัน คันมันแดดสิไปเอาอัน เนื้อออยแต่ว่ามันแดดดีก็สิไปเปิดทานเลยเนี่ยเพราะว่าทานเบิดเลย เปิดทานมาใส่
แต่ว่าในสวนกล้วยผมเนี่ยหลายหลายไม่ต่อ
ตำบักหุ่งก็เลยตำบักเอิกพี่น้องเอ้ย
อันห้างมันยังบ่
หอย
ห
หอยก็บักเอิกนี่แหละ
เรียบร้อยผมจัดการ
ตำบักเอิกก็ซะพี่ว่า
ตัวลงสองเทีย
มัน
พิมพ์จับเจ้า
เอาป้าไป
หมดแล้วไปย่านลูกเต้าไปลูกหลานไปตอนลูกหลานมันยากเนาะ
คือตำแก้วครับพี่น้อง
แก้วหนึ่งปลานี่ไป
นี่บ่
นี่เดี๋ยวเราจะตำกินหนึ่งปลาเนาะ
เออที่เราอันนี้เลย
ต้องกินข้าวหรือว่าตำไม่บ่
อ่ามันบ่เบิดดอก
เพราะจังไหนแล้วมึงมึง
ไม่เอาไม่เอา
แห้งหมดเจียวดิ
ไว้เพียงแล้วเจ้า
แก้วแซ่บเด้
น้ำกินก็หนึ่งปากกับพริกพวงมักนาว
เพราะนั่นแหละป่านนี้มันเบิดเลยก็พี่โกงมังนาวแล้วก็ ที่รถใส่ยังไง
อุ้ยเจ้าก็เทน้ำปลาห้วนหวดแล้วก็กินแล้วเนาะ
บา
เขากินกับหยังก็ได้ตัว
บามันต้องมีอันเจียวพริกเผ็ดจังหน่อยที่จั่ว ตำเจียวบ่เล่นมาเอื้อเดี๋ยวนี้มันหัน มันต้องหนึ่งปลาอ้วนเสียดายเอามันถึง
โอ้ย
อืม
มันเป็นเจ้าหนึ่งปลามันบ่เข้ากันเลย
เบิดมันเหลือหันรุ่นเกี่ยว
มาแล้วครับพี่น้องแก้ว
หน่อยเนาะเจ้าหนึ่งปลา
แก้วแซ่บด้วยครับเนี่ยแก้วไอเลตำเนี่ยไม่ต้องห่วงฉันเลยนี่
อย่าไปเชื่ออะไรเลยครับผงชูรสหลายหลาย
โอ้ยเบิ่งหัวเบิ่งหัวเบิ่งหัวก็ฮู้
ไปเอ้ยเบิดแล้วครับพี่น้องมีแต่น้ำเบิดเบิดหมดละ
สิงคักๆไปเห็นโอ้โห
ถ้าขึ้นทางคน
เหลืองไม่
การันตีความอร่อย
โอ้ย
จะไม่จะไม่จาม
กินฮอนไหม้ได้จังหน่อยนี่
น้องอุ้ยกับต้องพูดเขาก็มากับบ่ทันเลย
มาบ่ทันนะ แขนเบิดเหรอครับ
บ่แซ่บดอกบ่แซ่บดอกเหนียวเหนียว
ว่าหยาบบ่
บ่เหนียวคือคนเฮ็ดนั่นล่ะ
บ่
เบ้าหันจากใจจริงหรือเปล่า
เออก็เว้าเล่นไปสั้นลา
แล้วเพ่
เว้าเล่นไปสั้นลา
ไปไปไปเห็นงานฮะ
อืมหัวหน้าโทรมาแล้ว
เห็นบ่เนี่ยเขาโทรตามอยู่นี่น่ะ
ลาพี่ลาน้อง
ครับ
ไป
พี่น้องครับ
ล่ำลาบ่
สำหรับวันนี้ลาพี่ลาน้องแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
น้ำมันเบิดเลยบ่ล้างก็บ่ได้มันเบิด
เบิดทุกอย่างแล้วเลยว่ะ
อีกจังหน่อยจานสิเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ไปเขียนก่อนล่ำลาก่อนมือใหม่สิล่ำลามือนี่ลาบ่ทันได้
ครับแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับ